สวัสดีค่ะ เพื่อนๆโหยจะหลุดปากทีมรักตรงๆเบสอีกแล้วต้องขอโทษด้วย คลิปที่แล้วแอดมินก็เอาความเคลื่อนไหวของพี่ตรงๆมาให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าตั้งแต่มีข่าวเลิกลากันไปตรงๆก็เงียบมากก็คอมเมนต์เนี่ยโดนถล่มเยอะมากๆนะเหมือนที่ทุกคนบอก เหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ส่วนแอดนะคะไม่ใช่ว่าแอดไม่ตามน้องเบสนะหลายคนมาคอมเมนต์ต่อว่าแอดมินคือทุกคนคะแอดมินเดินทางมามาเมืองไทยเพื่อที่จะมาเที่ยวมาพักผ่อนแต่เผอิญว่า มาแล้วไม่สบายนะคะหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าแอดเนี่ยเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ออกมาพักรักษาตัวก็คือนั่งนานไม่ได้นะคะ นั่งนานไม่ได้ก็เลยทำคลิปแค่อ๋อวันละคลิป แล้วก็ช่วงที่ผ่านมานี่แอดมินก็ต้องเป็นองค์พิรักษ์เออ องค์พิทักษ์โอ้ยองครักษ์พิทักษ์มามีแอปทักษรเพราะว่า มี เอฟ ซี ของอีกฝั่งหนึ่งมาถล่มมาหาว่ามามีแอปเพราะฉะนั้นแอดก็เลยเลือกที่จะทำคลิปของมามีแอปทักษะออนนะคะเพราะเห็นว่าน้องเบสเนี่ยน้องดู move on น้องดูสดใสไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงไม่มีอะไรจะต้องแบบว่า ให้แบบว่าเครียดเลยแอดก็เลยไม่ค่อยจะได้ทำคลิปน้องนะคะ พอเข้า ไอ จี เข้า Twitter ดูนี่นู่นนั่นเห็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวของตรงๆก็เอามาแชร์กันนะคะส่วนใครที่ประกาศว่าจะไม่ติดตามแล้วก็มาบอกว่าแอดมินเป็นคนสารคามก็เลยต้อง support พี่ตรงๆก็ไม่ขนาดนั้นค่ะทุกคนแอดว่าแอดก็ ยังไงดีล่ะ ความที่มันความที่เรื่องมันเป็นคนเอ่อความที่มันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็ตัวน้องเบสเองไปออกรายการของพี่มดดำน้องก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่น้องรู้กันกับพี่ตรงๆแล้วเดี๋ยวพร้อมแล้ว เดี๋ยวก็จะออกมาพูดเองเพราะฉะนั้น แอดก็ถือว่าตัวแอดเองก็ยัง ก็ยังสนใจที่จะดูข่าวคราวของพี่ตรงๆอยู่อ่ะก็เห็นอะไรก็เอามาแชร์นะคะ ก็ไม่ได้เกลียดนะไม่ได้เกลียดแบบโอ้โหฉันเกลียดคนนี้มากฉันเกลียดดาราคนนี้มากก็ไม่ถึงขั้นนั้นน่ะแต่ถามว่าชอบการกระทำไหมไม่ชอบ ถ้าพี่ตรงๆเป็นแบบที่พ่อบาสพูดไม่ชอบเลยค่ะ ไม่ได้ไม่ชอบเลยไม่อยากได้ผู้ชายแบบนี้มาเป็นแฟนด้วยแล้วก็ไม่ได้อยากให้คนที่เรารักมีแฟนแบบนี้ด้วย แต่แอดก็เลือกที่จะพูดถึงในหน้าที่การงานนะคะในเมื่อเขานำเสนอการทำงานเห็นมุมมองการทำงานของเขาเราก็พูดถึงเนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยรักเขาเอ็นดูเขา เพราะฉะนั้นมาตอนนี้จะให้แบบว่าโอ้โหเกลียดกันเลยมันมันเกลียดไม่ได้หรอกค่ะเพราะเอาจริงเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกับเราโดยตรงอะเนาะ ส่วนน้องเบสเองน้องก็น่ารักมาก move on ทุกคน นี่ช่วง <laughs> ช่วงที่แอดผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ออกมาดูแลตัวเองที่บ้านก็ได้ละครนี่แหละ <laughs> ได้ตำย่าบอกนี่แหละ ดูให้ชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะ ยิ่งล่าสุดนะ น้องกับเตียวฮุยแล้วก็น้องเล็กเนาะอีกคนเนี่ย โหมาเล่นกีตาร์น้องเบสกับเตียวฮุยเล่นกีตาร์ร้องเพลงทะเลสีดำ แอดมินก็เป็นคนชอบจิ้นแอบจิ้นเลยทุกคนแต่มันจิ้นไม่ได้มากก็ จิ้นแค่พี่กรณ์กับน้องมะนาวแล้วกันจิ้นนอกจอไม่ได้ คือเตียวฮุยเนี่ย ตอนแรกอ่ะแอดมองว่าเสน่ห์เขาไม่ได้พุ่งมากเนาะแต่พอเขาเล่นละครแล้วเออเขามีเสน่ห์เว้ยแล้วยิ่งร้องเพลงอ่ะนั่งคู่กับน้องเบสคือแบบ เสียงเข้ากันมากมีเสน่ห์มาก น้องเบสเขาแบบโอ้โหตาโตๆคือน้องเบสอ่ะทุกคนแอดไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยว่า ว่าจะต้องแบบออกมาปกป้องออกมาอะไรน้องอ่ะ แอดว่าน้องดูแลตัวเองได้น้องเข้มแข็งมากจริงๆแอดว่าคนที่เป๋ๆเอาตัวเองให้รอดก่อนคือตรงๆมากกว่านะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแอดก็เลยคิดว่าไม่ต้องห่วงอะไรกับน้องเบสหรอกน้องเก่งขนาดนี้นะ move on แล้ว move เลย แต่ก็นะอนาคตมันจะเป็นยังไงมีบางคอมเมนต์มาถามว่าแล้วถ้าน้องกลับไปคบกัน แล้ว เอ่อตรงๆทำให้น้องเสียใจอีกแอดจะว่ายังไงก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพราะว่า ความรักออกแบบไม่ได้ค่ะ <laughs> เหมือนที่เขาบอกละห้ามอะไรห้ามได้ห้ามหัวใจห้ามยาก ถ้าน้องยังรักกันอยู่แล้วให้อภัยกันก็เป็นเรื่องของเขาสองคนค่ะก็เราไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายเขาได้เนาะ มีสิ่งเดียวคือเรา support งานของเขา support งานของน้องเบส น้องเบสช่วงนี้เนี่ยเหมือนจะแบบเดินสายอ่า featuring ร้องเพลงเลยนะคะ เออเหมือนล่าสุดเนี่ยเห็นน้องลงโพสต์น้องพี่ซีศิวัตร ดูซิว่าจะไป featuring ร้องเพลงอะไรกับพี่ซีแต่ว่าเพลงเนี่ย ทะเลสีดำที่ร้องกับเตียวฮุยอ่ะ คือ แอบจิ้นได้ไหม <laughs> คือเสียงดีเสียงเข้ากันมากทั้งคู่ดูแล้วก็แอดมินก็หายปวดแผลผ่าตัดเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ คือช่วงนี้แอดอาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรมากเพราะว่าน้องเบสเองก็ น้องอยู่ในกระแสนะน้องอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วทุกคนน้อง น้องมีช่อง YouTube น้องแบบอัปเดตใน TikTok นี่นู่นนั่นให้ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วอ่ะแอดก็เลย ไม่ได้หยิบจับ คลิปของน้องมาพูดถึงนะคะหลายคนอาจจะบอกเนี่ยทำไมอ่ะทำไมไม่ไม่พูดถึงน้องเลยไม่ support น้องเลย support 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 แบบดูอะค่ะทุกคนแต่ว่าสองสามวันที่ผ่านมาน่ะข่าวของมันมีแอปมันมันทำให้แอดต้องออกมาแบบว่า ปกป้องหมอมีแอปนะคะแอปก็เลยเลือกที่จะทำคลิปของหมอมีแอปส่วนน้องเบสอย่างที่บอกแหละ ทุกคนดูความสดใสสิโอ้โหคลิปสาวโสดทำอะไรบ้างสาวโสดทานข้าวแบบคำโตๆก็ได้แอดดูทุกอย่างทุกคนเพียงแต่ว่าแอดไม่ได้ทำคลิปเฉยๆนะแล้วก็ดูซิสาวโสดนะตอนนี้ก็ featuring ร้องเพลงเห็นไหม โอ้ยน้องน่ารักจะตายทุกคนไม่ต้องห่วงหรอก เบสคำสิงใครๆก็เอ็นดู ขนาดเต่าทีวีพูที่เคยจิกกัดน้องยังหันมาเอ็นดูน้องเลยไม่ต้องห่วงหรอกแอดก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่มันแบบอัปเดตอะไรเงี้ยแอดก็จะหยิบจับมาคุยกันนะคะส่วนคอมเมนต์นะก็ขอให้คอมเมนต์แบบ มีสตินิดนึงอ่ะทุกคนการที่เราจะไปนั่งแบบพิมพ์ด่าใครสักคนมากๆนะแอดว่ามันไม่ใช่นะเราต้องมีสตินะคะส่วนตงตงเองเนี่ยถ้าถ้าเขาทำผิดกับเบสก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนเลวจนแบบว่าต้องฝังเขาขุดหลุมฝังเขาไหม เขาย่อมมีคนที่รักเขาเหมือนกันคนที่ support เขาเหมือนกันนะคะงานเขาเขาก็ตั้งใจทำงานใครที่อยากจะดูผลงานเขาก็ support เขาใครที่ไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูอะไรประมาณนี้ทุกคนแต่ไม่ใช่ว่าแบบตามด่าเขาว่าเขาเป็นคนแบบเลวทรามสารพัดแอดก็ไม่ขนาดนั้นนะทุกคนคือแอดก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ว่าจะต้องสาปเขาแบบขุดหลุมฝังเขาขนาดนั้นน่ะ แต่ถ้าในมุม ของอ่าผู้หญิงอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากได้แฟนเจ้าชู้หรอกจริง แฟนแฟนที่ดีที่สุดคือแฟนใหม่ <laughs> สามีที่ดูสามีที่ดีที่สุดคือสามีใหม่คลิปของเหมือนมีแอปแอดก็พูดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะบอกแฟนคลับ เอฟ ซี น้องเบสว่าตัวแอดมินเองก็อยากจะบอกน้องเบสว่า แฟนที่ดีที่สุดคือแฟนใหม่ <laughs> ก็นะคะเหมือนที่หลายๆคนบอกแหละอยากให้น้องก็สนุกสนานกับงานไป สักปีสองปีเนาะค่อยเปิดใจนะคะทุกคนโอเคแอดก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในมุมของแอดนะคะ คือแอดไม่ค่อยสบายคือแอดพูดว่าแอดไม่สบายเนี่ยอยู่ในคลิปของอ่าหมามีแอปทักษออนก็คิดว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เบสตงตง ที่ไม่ได้สนใจคลิปของหมามีแอปทักษออนก็อาจจะไม่ทราบนะคะคือแอดเนี่ยผ่าตัดนะคะเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วแล้วก็อยู่ พักอยู่ในโรงพยาบาลสามวันแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านนะคะดูแลรักษาแผลผ่าตัดนั่งนานไม่ได้มันเจ็บแล้วก็ ทำคลิปก็นั่นแหละอาจจะได้แค่วันละคลิปนะคะ ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำคลิปน้องเบสเท่าไหร่เพราะว่า เห็นน้องแบบว่านะเหมือนที่บอกแหละน้องก็ move on สดใสแอดก็ดูคลิปน้องแล้วก็ดูละครของน้องนะคะยิ้มยิ้มไปมีความสุขไปพอเห็นพี่ตงตงมีความเคลื่อนไหวก็เลยหยิบจับมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมได้เห็นความเคลื่อนไหวของเขาแหละ ส่วนใครจะคอมเมนต์อะไรก็เบาๆนิดหนึ่งทุกคนนะ แอดอยากจะให้แบบ ใช้สตินะคะ นะ ให้อภัยเหมือนที่พ่อบาสว่าแหละ คือคนสองคนน่ะ ครั้งหนึ่งน้องเบสก็เคยรักพี่ตรงๆมาก เพราะฉะนั้นการที่ไปสาบไปแบบคอมเมนต์ด่าพี่ตรงๆมากๆ ก็เห็นใจน้องบ้างนะคะ นะ ขนาด เขาเรียกอะไร คนเราอ่ะทุกคนมันก็ผิดพลาดกันได้หมดนะ เราคิดว่าผู้ชายคนนี้จะดีกับเรา โอ้โห มาดีมาก เรามั่นใจมาก แต่สุดท้ายนะ มันก็ แปรเปลี่ยนไป เป็นได้หมดอ่ะทุกคน ขนาดมันมีแอปทักษะออนสวยขนาดนั้น เพอร์เฟกต์ขนาดนั้น ก็ยังเคยเลือก คู่ชีวิตแบบพลาดมาเหมือนกัน ใช่ไหมมันเกิดได้ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ ทุกคน โอเคนะ ทุกคนเรานั่งนานไม่ได้ บ๊ายบาย